สวัสดีค่ะทุกคนของขวัญนะคะ ก็วันนี้ขวัญมาสอนทำผมนะคะ แล้วก็ขวัญมีอุปกรณ์ใหม่จาก Lesasha นะคะ มาแนะนำให้ทุกคนดูกันนะคะ เจ้าเครื่องนี้นะคะ นี่เห็นป่ะมีแสงสีแดงๆด้วย มีชื่อว่า Infrared Radiant Series นะคะ ซึ่งจะมีรุ่น Slim นะคะ แบบนี้นะคะ รุ่น Slim แล้วก็จะมีรุ่น Wide นะคะ ที่ขวัญได้มาก็จะเป็นรุ่น Slim นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือมันมีทัวมาลีนนะคะ ป้องกันเส้นผมจากความร้อน และที่สำคัญคือทุกคนจะเห็นรังสี Infrared สีแดงๆตัวนี้นะคะ ซึ่งมันทำให้ความร้อนเนี่ยกระจายลึกถึงแกนผมเลยจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ คือทำให้ผมเนี่ยอยู่ทรงยาวนานมากเลยว่าเราจะรีดให้ผมแบบตรงหรือว่าจะม้วนผมแล้วก็จะอยู่ทรงนะคะ และที่สำคัญนะคะ มันมีไทเทเนียมเคลือบแผ่นเหล็กตรงนี้นะคะ เห็นปะเออมันจะทำให้แบบเวลาเรารีดผมอะมันก็จะลื่นนะคะ โดยที่มันไม่สะดุดเลย ซึ่งเหมาะมากกับคนที่มีผมชี้ฟูนะคะ ซึ่งในปีใหม่นี้นะคะ ขวัญก็เลยจะมาแนะนำทุกคนนะคะในการทำผมเสริมราศีนั่นเอง ซึ่งราศีสามราศีที่ขวัญจะทำทรงผมให้ดูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นราศีมังกร ราศีกุม แล้วก็ราศีมีนนะคะ ซึ่งแต่ละแต่ละราศีเนี่ยจะมีทรงผมที่ทำให้ทำให้เราเนี่ยดูแบบ ดูดีดูเสริมดวง ดูเสริมราศีของเราเนี่ยแตกต่างกันนะคะสามทรงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละราศีนะคะควรจะทำทรงไหนยังไงบ้างนะคะ
สำหรับสาวราศีมังกรนะคะ เป็นคนที่อ่อนนอกแข็งในนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกอะไรได้ดีนะ เป็นคนชอบคิดจินตนาการวาดฝันอะไรไว้สวยหรูนะคะ เพราะฉะนั้นสาวราศีมังกรเนี่ยจะชอบอะไรที่ดูเป็นผู้ดีค่ะทุกคน และก็หรูหรากว่าคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สาวที่เกิดในราศีมังกรนะคะ มักจะเป็นคนที่มั่นใจตัวเองนะคะ มีความมั่นคงแข็งแกร่งนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอารมณ์ที่หลากหลายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปที่ผมยาวนะคะ แบบประบ่านะคะ ดูสวยหรูสไตล์คุณหนูเนาะ ดัดผมเป็นลอนอ่อนๆแบบที่ขวัญทำตอนนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขวัญก็จะถักเปียนะคะ เพื่อให้ดูหรูหรามากขึ้นนะคะ แล้วเราก็จัดการถักเปียทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เอามามัดรวมกันนะคะ จากนั้นก็อาจจะแซมดอกไม้อะไรพวกนี้หน่อยนะคะ เพื่อให้ดูหรูหรามากขึ้นนะคะ มาถึงทรงที่สองนะคะ เป็นทรงผมสำหรับสาวราศีกุมนะคะ สาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสนุกสนานร่าเริงในตัวเองนะคะ เป็นคนที่รู้จักคนเยอะ มีความคล่องตัวสูงนะคะ ต้องไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาเลยนะคะ และก็มีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียแปลกๆอยู่ตลอดเวลา แต่จะมีข้อเสียตรงที่เป็นคนขี้ลืมค่ะ ทำอะไรผิดพลาดบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นทรงผมของสาวราศีนี้นะคะ จะแบบต้องเดินทางบ่อยใช่ไหม อยู่ไม่เป็นที่ จึงเหมาะกับการทำผมที่ดูคล่องแคล่วว่องไวนะคะ ใช้เวลาทำไม่มาก เข้ากับบุคลิกนะคะ สาวราศีนี้จะมีความเป็นทอมบอยนิดนึง อาจจะมัดหางม้าต่ำหรือมัดจุกด้านหน้า เน้นความคล่องตัวทะมัดทะแมงนะคะ เราก็จะมัดกลึงหัวแบบนี้เลย แล้วก็มัดจุกขึ้นไปนะคะ ก็ดูน่ารักดีนะคะ สำหรับสาวราศีมีนนะคะ มีความอาร์ตสูง หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปิน ทำให้คนอื่นเข้าใจความคิดของเราได้ยากนะคะ แต่ถึงจะเป็นคนที่มีจินตนาการส่วนตัวสูงเพียงใด แต่ก็จะเป็นคนที่มีพื้นฐานจิตใจดี มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่น มีความละเอียดนุ่มนวลนะคะ เพราะฉะนั้นทรงผมที่เหมาะกับสาวราศีมีนก็คือผมยาวแบบตรงๆนะคะ ดูเป็นสาวที่มีความมั่นใจในตัวเองโดยธรรมชาติแบบนี้นะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปสอนทำผมสามราศีของขวัญนะคะ เพื่อเสริมดวงกันเนาะก็จะบอกว่าเจ้าเครื่องนี้คือมันใช้ง่ายมากๆหลังจากที่ขวัญได้ลองใช้นะคะ คือจะบอกว่ามันรีดผมเนี่ยได้แบบเรียบลื่นมากในครั้งเดียวคือมันแบบผมตรงหรือว่าแบบใครจะม้วนก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วเทคโนโลยีมันก็ล้ำมากนะคะ ด้วยแสง Infrared สีแดงนะคะ แล้วก็สาวราศีอื่นนะคะ อย่าน้อยใจไปเลยนะคะ ก็คือจะมีข้อมูลทำผมเสริมดวงของราศีอื่นๆได้ หรือถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ ก็ไปตามที่ microsite ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า The Miracle Red นะคะ หรือมหัศจรรย์แห่งแสงสีแดงนั่นเอง ขวัญจะทิ้งลิงก์ไว้ตรง description box ข้างล่างนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะคะ วันนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ